ยืนบนที่สูง สูงเท่ากับฟ้า ปราบปราบลบ
คือสามหนุ่มฮอตแน่ๆครับวันนี้ เพราะว่า ไม่ต้องสามอะครับผมว่าขึ้นมากี่สิบหนุ่มก็ฮอตหมดนะวันนี้ ต้องขอกราบสวัสดี พี่น้องชาวจังหวัดชัยนาท และจังหวัดใกล้เคียงทุกท่านนะครับ ที่มาในเวที ผมต้องขอกราบขอบพระคุณแล้วก็กราบสวัสดี พี่น้องชาวจังหวัดชัยนาทนะครับรวมทั้ง พี่น้องจังหวัดใกล้เคียงจังหวัดอื่นๆที่เดินทางกันมา ไม่ว่าจะเป็นนครสวรรค์ อุทัยธานี สิงห์บุรี ราชบุรีและจังหวัดอื่นๆ กรุงเทพหนองจอกนี่ต้องไว้สุดท้ายเพราะเจอกันทุกเวที เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตว่าเดี๋ยวดอกไม้ไว้ข้าง ต้องขออนุญาตดอกไม้ไว้ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวจะได้รับดอกไม้อย่างเดียวไม่ได้พูดเลย ผมต้องขอกราบสวัสดีไปยัง พี่น้องที่รับชม ผ่านช่องทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานีโทรทัศน์ Blue Sky T-News หรือช่องทางอื่นๆที่รับชมพวกเราอยู่ทั่วประเทศและทั่วโลกขณะนี้ขอให้พี่น้องชาวชัยนาทนั้นส่งเสียงต้อนรับพี่น้องที่รับชมอยู่ทั่วทุกมุมโลกเลยครับ พี่น้องที่เคารพครับวันนี้ต้อง ชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง เพราะจังหวัดชัยนาทนั้น แม้ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะยังไม่มี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แต่ผมเชื่อว่า ด้วยแรงใจแรงเชียร์ของพี่น้องที่ออกมาในวันนี้ จะเป็นพลังให้ ผู้แทนของพรรคประชาธิปัตย์นั้นทำงานอย่างหนักและเข้มข้นขึ้นเพื่อให้พี่น้องชาวชัยนาทนั้นให้โอกาสพรรคประชาธิปัตย์มารับใช้ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป และโดยเฉพาะนะครับ แดดแรงๆอย่างนี้ ยังออกกันมามากมายอย่างนี้ผมเชื่อว่า คราวหน้าประชาธิปัตย์มาที่ชัยนาทแน่นอนพี่น้องครับ แต่ที่ต้องกราบเรียนพี่น้องเพราะว่า เวทีผ่าความจริง เวทีที่สี่สิบสามใช่ไหมครับพิธีกร
ถูกต้องค่ะ
เวทีที่สี่สิบสาม ผมไปไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าครับแต่อาจจะน้อยกว่าคุณพี่ที่หนองจอกหน่อย เพราะว่า เรามีความจำเป็นครับพี่น้องครับ ที่จะต้องเดินทางไปทั่วประเทศ ในการพบปะกับพี่น้องประชาชน เพราะอย่างที่ทราบกันดีครับผมเองเนี่ย ถ้าไม่ได้เป็นสายล่อฟ้าก็มีหน้าที่เป็นโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ แต่ถ้าพี่น้องสังเกตให้ดีแล้วจะช่องสาม ห้า เจ็ด เก้าหรือทีวีอื่นๆเนี่ย แทบจะไม่เห็นหน้าผมและพลพรรคประชาธิปัตย์ได้มีโอกาสไปออกรายการหรือออกข่าวของเขาเลย วันก่อนโชคดีหน่อยครับกลับบ้านมาดึกหน่อยวันนั้น งานเสร็จดึกมาถึงบ้านตีหนึ่งกว่าเปิดช่องฟรีทีวีของรัฐบาล โอ้เห็นหน้าเราโผล่มาหน่อยหนึ่งตอนเกือบเวลาตีสอง เพราะฉะนั้นผมอาจจะเป็นขวัญใจของพวกกลับบ้านดึกนะครับหลังๆเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่แหละครับถึงเป็นสาเหตุว่าทำไมพรรคประชาธิปัตย์ต้องร่วมกับภาคประชาชนในการจัดเวทีปราศัยเดินทางไปทั่วประเทศ เพราะมีความจริงหลายอย่างเรื่องราวมากมายหลายประการที่เราต้องเล่าสู่กันฟังเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นไปพูดต่อไปบอกต่อเพื่อให้ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศแห่งความจริงไม่ใช่มีรัฐบาลที่โกหกหลอกลวงประชาชนอยู่อย่างนี้ต่อไปครับ ประเด็นแรกเลยที่ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องก็คือว่า ถ้าเราทราบกันดี เรื่องที่เป็นที่ร้อนแรงที่ฮอตที่สุดขนาดนี้ครับอาจจะร้อนแรงกับแสงแดดขณะนี้ก็คือว่า รัฐบาลกำลังจะสร้างหนี้ ให้กับพี่น้องประชาชน ไม่มากครับ สองล้านล้านเท่านั้นเอง เงินสองล้านล้านนี่เราพวกเราไม่ต้องไปนึกหรอกครับมันมากแค่ไหน แต่วันก่อนก็มีคนเขาคิดให้ ว่าเงินสองล้านล้านนี่มันเยอะขนาดไหน เขาก็เอาความยาวของแบงค์พันเนี่ยแหละครับ มาเย็บต่อกันจำนวนแบงค์สองล้านล้านใบเนี่ย เอาแบงค์พันเย็บต่อกัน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 ไปเรื่อยๆปรากฏว่าเขาไปนับความยาว พันรอบโลกใบนี้ได้แปดรอบพี่น้องครับ คือพันตั้งแต่ชัยนาทเลยนะครับวิ่งไปเลยครับผ่านทะเลไปยุโรปไปอเมริกาไปแอฟริกาวิ่งวนกลับมาใหม่ผ่านแม่น้ำเจ้าพระยากลับมาตรงนี้พันได้แปดรอบพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่คือหนี้สินที่พวกเรากำลังจะแบกรับร่วมกัน แล้ววันก่อนรัฐมนตรีคลังออกมาพูดนะครับผมก็อุ่นใจแกบอกไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงสองล้านล้านนี่เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ใช้หมดรับรองไม่เกินกึ่งศตวรรษ สำหรับคนที่ไม่แน่ใจว่ากึ่งศตวรรษเท่าไหร่ห้าสิบปีครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าชั่วอายุขัยผมผมไปก่อนแน่นอน แต่แถวๆนี้ไปก่อนก่อนผมเยอะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องหนักใจไอ้ที่หนักใจเด็กๆที่นั่งอยู่นั่นแหละยิ้มไม่รู้เรื่องโดนเต็มๆครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่คือข้อเท็จจริงที่ต้องกราบเรียนพี่น้องว่า นอกจากปริมาณเงินมหาศาล ที่กู้มาแล้ว ระยะเวลา แทบจะเป็นช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งที่จะต้องใช้หนี้ มากไปกว่านั้นก็คือว่า เขาชอบพูดครับ เขาชอบบอกว่าพอประชาธิปัตย์ไปค้านไม่เห็นด้วยก็ไปอ้างว่าตกลงไม่อยากเห็นการพัฒนาหรือ ผมยืนยันเป็นครั้งที่สิบครั้งที่ร้อย ประชาธิปัตย์เห็นด้วยเต็มที่กับการพัฒนาประเทศให้สวัสดิการกับประชาชน แต่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องกู้เลยครับพี่น้อง ถ้ารัฐบาลนั้นมีความจริงใจ วันนี้เขาจะกู้มาสองล้านล้านบาท แต่บอกว่าจะขอใช้ปีละสามแสนล้านคือจะผูกพันไปเจ็ดปี ผมถามว่าถ้าคุณใช้เพียงแค่ปีละสามแสนล้านเนี่ย ทำงบประมาณขาดดุลให้มันอยู่ในบัญชีของรัฐบาลให้สภาตรวจสอบได้มันก็เป็นสิ่งที่ทำได้และประชาธิปัตย์ทำให้เห็นมาแล้วครับพี่น้อง แต่สาเหตุเดียว สาเหตุเดียวที่เงินสองล้านล้านนี้จำเป็นต้องถูกหยิบยกออกไปนอกสภา อย่าให้สสไปตรวจสอบอย่าให้ใครไปเห็นได้ มีเรื่องเดียวเพราะเขาต้องการกำหนดเองว่าเงินก้อนนี้จะถูกใช้ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ถ้าเป็นเงินปกติของรัฐบาล จะมีกระบวนการตรวจสอบโดยสภาผ่านไปแล้วจะมีสภาพัฒน์สำนักงบประมาณมากลั่นกรองโครงการ สร้างไปเถอะครับรถไฟความเร็วสูงเราเห็นด้วย แล้วที่มาพูดนะครับ บอกประชาธิปัตย์ไม่เคยสนใจเรื่องรถไฟความเร็วสูงไม่เคยเรื่องสนใจเรื่องรถไฟรางคู่ผมจะบอกให้นะครับว่าคนที่เป็นคนเริ่มต้นเรื่องนี้ในประเทศไทยชื่อสุเทพเทือกสุบรรณที่นั่งอยู่ข้างหลังนี่แหละครับ เพราะท่านสุเทพเทือกสุบรรณเป็นคนที่ไปเจรจากับประเทศจีน ที่จะมีการลงทุนร่วมกันระหว่างสองรัฐบาล ลงทุนร่วมกันเพราะอะไรครับ เพราะถ้าเขามาลงทุนให้เราออกที่เขาออกราง มันใช้เงินน้อยหน่อย แล้วพอเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้ก็จ่ายคืนหนี้กันไปแต่สุดท้ายรางรถไฟมันอยู่บนแผ่นดินไทยเป็นของลูกหลานของคนไทยพี่น้องครับ แล้วไม่ต้องสร้างหนี้แม้แต่บาทเดียว แล้วรถไฟรางคู่ของประชาธิปัตย์นะไปต่อเชื่อมกันตั้งแต่หนองคาย ต่อจากลาวจากจีนลงมาที่หนองคายเชื่อมลงมาโคราชมากรุงเทพไปหัวหินต่อไปถึง ชายแดนภาคใต้ไปประดังเบซา นี่คือสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์วางรากฐานไว้ทั้งหมด แล้วเราไม่เคยพูดเลยครับว่าต้องขอใครกู้สักบาทเดียว เพราะการพัฒนาประเทศที่คำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนั้น เป็นสิ่งจำเป็นของรัฐบาลที่รู้จักแยกความผิดชั่วดี ถ้าจะกู้เงินกันแบบนี้มาพัฒนาแบบไม่มีหลักการไม่มีรายละเอียดประชาธิปัตย์ไม่มีวันทำและผมเชื่อว่าพี่น้องที่อยู่ตรงนี้ก็ไม่ยอมให้เราทำแน่นอน นี่เป็นสาเหตุครับว่าวันนี้ทำไมเราต้องคัดค้าน เงินสองล้านล้านที่ถูกหยิบยกเอาไปนอกงบประมาณ รายละเอียดโครงการ ทราบไหมครับ เขาจะขออำนาจพี่น้องไปกู้เงินสองล้านล้านที่พันโลกได้แปดรอบเนี่ย มีรายละเอียดโครงการเสนอให้สภา ผมไม่รู้อ่านกันไหวหรือเปล่าครับสี่หน้า เขียนแค่นี้ครับบอกว่าจดหมายฉบับนี้ จะให้อำนาจกระทรวงการคลัง ไปกู้เงินมาสองล้านล้าน เพราะฉะนั้นผมต้องย้ำกับพี่น้องนะครับที่เราขวางเราไม่ได้ขวางพรบพัฒนาประเทศ แต่พรบฉบับนี้มันเขียนครับ ว่าให้อำนาจกระทรวงการคลังไปกู้เงิน เพราะฉะนั้นผมเปลี่ยนชื่อใหม่ให้ก็ได้มันก็คือพรบสร้างหนี้ให้กับพี่น้องคนไทยทุกคน นี่เป็นสิ่งว่าทำไมเราถึงต้อง ทักท้วงต้องตักเตือนให้เขาทบทวน แล้วทราบไหมครับสองล้านล้านเนี่ยไม่มีครับรายละเอียดว่าจะไปสร้างอะไรตรงไหนอย่างไร บอกแค่ว่าจะมีรถไฟความเร็วสูงจะพัฒนาท่าเรือจะพัฒนาอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ยังบอกไม่ได้ ว่าตกลงมันจะไปอยู่ตรงไหน แต่ขอเงินเอามากองไว้ก่อน นี่คือการกู้มากองรอไว้โกงกินชัดเจนของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยพี่น้อง แล้วถ้าพี่น้องจำได้พี่น้องชัยนาทน่าจะจำได้ดีครับพี่น้องที่อยู่จังหวัดริมแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดเนี่ย นอกจากสองล้านล้านกู้ก้อนนี้แล้ว สองปีก่อนที่เกิดมหาอุทกภัย ที่ต้องมีเขื่อนขึ้นมาตรงนี้แหละครับ ที่น้ำแม่น้ำเจ้าพระยานั้นเอ่อท่วมท่วมหลายจังหวัด จำได้ไหมครับพอท่วมเสร็จเขาบอกเลยไม่ได้แล้วพี่น้องเดือดร้อน คุณยิ่งลักษณ์มาแถวๆนี้แหละครับน้ำตาไหลน้ำตาซึมกันเป็นทั้งแถบ บอกพี่น้องเดือดร้อนมากไม่ได้เพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องขอกู้เงิน สามแสนห้าหมื่น ล้านมาดูแลแก้ไขปัญหาไม่ให้ชาวภาคกลางต้องจมน้ำอีก พรรคประชาธิปัตย์ก็รับฟังอยู่ครับวันนั้น แม้เราจะทักท้วงว่า มันไม่จำเป็นเร่งด่วน เพราะคุณสร้างเขื่อนสร้างอ่างเก็บน้ำสร้างทางเดินน้ำมันไม่เสร็จภายในเดือนสองเดือน เราบอกทำไมไม่เอาเข้าสภามาให้เราพิจารณา มีการไปยื่นให้ตีความที่ศาลรัฐธรรมนูญ แต่เอาละครับ เมื่อศาลท่านเห็นว่าเป็นความเร่งด่วนให้ออกเป็นพรกให้ไม่มีการตรวจสอบสามารถที่เอาเงินไปกู้ได้ สามแสนห้าหมื่น ล้านทันทีเราไม่ว่ากัน แต่วันนั้นเนี่ยศาลตัดสินว่ารัฐบาลกู้ไปเลย สามแสนห้าหมื่น ล้านเมื่อประมาณเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้ กำลังจะเข้าสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พี่น้องทราบไหมครับว่า สามแสนห้าหมื่น ล้านที่เขาอ้างว่าด่วนนักด่วนหนาจะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเขาเบิกไปใช้ เจ็ดพัน ล้านเท่านั้นครับ เพราะอะไรครับ เพราะเขารอไงครับ รอว่าจะเอาใครมาประมูลดี จะเอาเกาหลีใต้ดีไหมจะเอาจีนดีไหมเอาญี่ปุ่นดีไหม และสังเกตไหมครับพี่ชายนายกรัฐมนตรี คนทางไกลคนแดนไกลเนี่ยแหละครับ ช่วงหลังๆนี่ไม่รู้เป็นอะไรรักประเทศเหล่านี้เหลือเกิน เดี๋ยวก็เกาหลีใต้เดี๋ยวก็จีน แล้วสุดท้ายเดือนหน้าครับ กำลังจะประมูลบริษัทที่จะมารับงานสามแสนล้านผมคิดไม่ผิดเลยพี่น้อง แม้แต่เงินกู้สามแสนก็ฮิตซีรีส์เกาหลีเหมือนกันครับพี่น้องครับ แต่ผมเชื่อว่าซีรีส์เกาหลีครั้งนี้ คนไทยดูตอนจบน้ำตาตกแน่ๆครับพี่น้อง นี่เป็นข้อเท็จจริงที่ผมต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนให้รับทราบเพราะสามแสนเก่าคุณยังไม่ได้ใช้เลย จะเอาอีกสองล้านล้านไปกองไว้รอกันโกง เรื่องต่อมาครับ เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ พี่น้องก็ทราบดีว่าวันนี้เขามีการพยายามจะยื่น ไม่ใช่พยายามครับยื่นไปแล้ว ขอแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรา แล้วก็กล่าวอ้างครับบอกว่าถ้าแก้เป็นรายมาตราแล้วประชาธิปัตย์ต้องไม่ขัดขวางเพราะประชาธิปัตย์ก็เคยแก้ ผมก็บอกว่าถูกต้องครับ คุณแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราแก้ได้ ประชาธิปัตย์เคยแก้ แต่คำถามที่สำคัญคือจะแก้รายมาตราหรือแก้ทั้งฉบับแล้วประชาชนได้อะไรพรรคเพื่อไทยช่วยตอบประชาชนที่นั่งอยู่ตรงนี้หน่อยครับ เพราะเขาสมประโยชน์กันชัดเจนพี่น้อง ฝั่งสสพรรคเพื่อไทยไปยื่นขอแก้รัฐธรรมนูญ ไปแก้เรื่องที่เกี่ยวกับสวฮะ คือสสไปยื่นให้สวบอกว่าขอต่อไปนี้นะสวเลือกตั้งเนี่ยหกปีเดิมไม่ให้ลงเลือกตั้งใหม่สสกลุ่มนี้ก็ไปยื่นให้ บอกว่าช่วยแก้ให้หน่อยว่าสวกลุ่มนี้หมดสมัยแล้วให้เขาลงเลือกตั้งได้เป็นอีกครั้งหนึ่งเถอะ ส่วนสวก็เหมือนกันครับสวก็ไปยื่นแก้ไขประเด็นที่สสอยากได้ที่เขายื่นเองไม่ได้เนี่ยเพราะเขากลัวว่าถูกจะถูกตีความว่าเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อน ก็เลยต้องไปซูเอียกันว่าประเด็นที่สสอยากได้สวยื่นให้หน่อย ประเด็นที่สวอยากได้สสช่วยสนองให้หน่อย ผมถึงได้กราบเรียนว่าสุดท้าย มันไม่ได้สะท้อนหรอกครับว่า ประเทศไทยประชาชนไทยจะได้อะไรจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ มากไปกว่านั้นครับ มีการพยายามที่จะแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ย เป็นเรื่องของการทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศ เดิมรัฐธรรมนูญเขา ระบุไว้ว่า ถ้ามีการทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศที่มีผลกระทบทางเศรษฐกิจทางสังคมหรือทางการเมืองอย่างมีนัยสำคัญ รัฐบาลต้องนำสนธิสัญญาฉบับดังกล่าว ไปเปิดเผยต่อสภา เพื่อให้ประชาชนนั้นรู้ว่า รัฐบาลกำลังจะไปตกลงอะไรกับประเทศอื่นๆหรือรัฐอื่น ซึ่งเรื่องนี้ประชาธิปัตย์ก็เคยแก้ไขครับ แต่เราแก้ไขเพราะวันนั้นเราเห็นว่าบางเรื่องเนี่ย ถ้ามันเป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อน แล้วเราเปิดเผยทันทีในสภาหมายความว่าคู่เจรจาของเราประเทศนั้นเขารู้เหมือนกัน ก็ต้องไประบุรายละเอียดกันให้ชัดเจนมากขึ้นว่ามากน้อยแค่ไหนที่จะเปิดเผยมากน้อยแค่ไหนที่จะเล่าให้สภาฟังในครั้งแรก ซึ่งก็แก้ไขกันไปเสร็จเรียบร้อย ผมก็ไม่เข้าใจว่าครั้งนี้เขาจะแก้อีกทำไม ปรากฏว่ามี เสียง เล่าให้ผมฟังครับ บอกว่าที่เขาแก้หนึ่งเก้าศูนย์เนี่ย เขาจะตัดคำว่า อธิปไตยนอกอาณาเขตให้ออกจากรัฐธรรมนูญไป ผมไม่แน่ใจนะครับ อธิปไตยนอกอาณาเขตของเขาหมายความว่าอะไร แต่ถ้าตีความกันง่ายๆถ้าเราคิดว่าแผ่นดินไทยนี้เป็นอธิปไตยในอาณาเขต มันเป็นไปได้หรือไม่ว่าอธิปไตยนอกอาณาเขตก็คือพื้นแม่น้ำและทะเล เพราะผมปฏิเสธที่จะคิดไม่ได้เลยครับว่า มันมีความพยายามที่จะเจรจา แบ่งพื้นที่น้ำมันและก๊าซในอ่าวไทยระหว่างไทยกับกัมพูชาอยู่ และตราบใดที่มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบนี้ยังค้างอยู่ยังคงอยู่อย่างนี้มันจะเป็นกว้างก้างขวางคอคนที่คิดจะฮุบน้ำมันและก๊าซในอ่าวไทยพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นถ้าตัดออกไปได้ ว่าต่อไปนี้เจรจาอะไรนอกอาณาเขตไม่ต้องมาเสนอสภาไม่ต้องเล่าให้ประชาชนฟังเขาจะแอบไปเจรจากันแล้วเอสโซเชลคาวเท็กซ์ใครจะเอาไปวันนั้นเราไม่รู้แล้วครับรู้อีกทีคือมาเติมปั๊มที่ชัยนาทนี่แล้วพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่ผมต้องกราบเรียนและเราจะติดตามอย่างใกล้ชิด เพื่อไม่ให้ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนั้นโดนเบียดบังหรือบิดเบือนไปจากความเป็นจริงที่ต้องเป็นของลูกหลานคนไทยทุกคนครับ เมื่อสักครู่หลังเวที มีคุณพี่จาก ที่ชัยนาทเนี่ยครับ เดินมาบอกผมว่า ถ้าไม่มีพรรคประชาธิปัตย์ ประเทศแย่แน่ ผมยังไม่ได้ตอบเลยครับ แต่ข้อเท็จจริงคือไม่ใช่หรอกครับ ไม่มีพรรคประชาธิปัตย์ประเทศยังอยู่ได้แต่ถ้าไม่มีพี่น้องคนไทยที่รักชาติรักสถาบันอยู่ตรงนี้เราอยู่ไม่ได้ผมกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกคนครับ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านครับ
ขอบคุณคุณชวนนท์ อินทรโกมาลย์สุตเป็นอย่างสูงค่ะ